สวัสดีครับคุณผู้ชมทางช่องของเรานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปดู กบที่แยกบ่อออกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปก่อนนี้นะครับยังอยู่ที่บ่อเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแยกออกมาเป็น2บ่อนะครับอันนี้บ่อที่แยกออกมานะครับ จำนวนก็ประมาณ 300-400 ตัวนะครับ ซึ่งบ่อเดิมนั้นก็จะประมาณ 800-900 นะครับก็เลยแยกออกมาบ่อนี้นะครับ ซึ่งก็เห็น ในคลิปนะครับในคลิปนี้คือตัวที่ นะครับหลังจากที่แยกออกมาประมาณ 3-4 วันนี้นะครับ สังเกตเห็นได้ชัดนะครับก็คือตัวจะโตขึ้นเร็วนะครับเร็วมากเลยนะครับ เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ ก่อนที่จะแยกมาก็มีแต่นะครับไซส์เล็กๆนะครับแยกมา3วันนะครับก็ โตขึ้นเห็นได้ชัดนะครับ อันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงก็คือนะครับปริมาณนะครับจำนวนของลูกออสขออภัยนะครับจำนวนของกบนะครับน้อยลงก็คือไม่แออัดนะครับแล้วก็ กินอาหารได้เยอะนะครับ แล้วก็ไม่กัดกันนะครับไม่เบียดกันไม่กัดกันมีพื้นที่เยอะ นะครับก็ทำให้กบนะครับกินอาหารได้เยอะขึ้นอันนี้ก็เป็นผลตามมานะครับจากการที่เราแยกบ่อออกมานะครับทำให้กบโตไวขึ้น ส่วน ปริมาณอัตราการตายก็น้อยลงนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี้นะครับเช้ามาต้องมาดูนะครับว่า จะมีกบตายเยอะไหมนะครับวันหนึ่งก็ เป็น10นะครับเมื่อก่อนนี้เป็น10มันจะเบียดกันหน่อยหนึ่งนะครับ10วันละ10วันละ5วันละ10อย่างเงี้ยนะครับทุกวันมันก็เยอะนะครับ ครับหลังจากที่แยกออกมาก็ดีขึ้นนะครับก็ดีขึ้นเยอะ แล้วก็ในเรื่องของน้ำนะครับน้ำเน่าเสียนี่ก็นะครับ ช้าลงนะครับก็หมายถึงว่า นะครับ 2-3 วันก็ได้เปลี่ยนทีหนึ่งนะครับเมื่อก่อนนี้ต้องเปลี่ยนเช้ามาต้องเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่า กบเยอะนะครับการให้อาหารลงไปเศษอาหารก็เยอะนะครับแออัดกันนะครับต้องเปลี่ยนทุกวัน หลังจากที่แยกมาก็นะครับ2วัน3วันเปลี่ยนทีนะครับ ครับส่วนการให้อาหารนะครับก็ให้ตอนเช้านะครับเช้ามาก็ให้มื้อหนึ่งนะครับ ตอนเที่ยงก็มาอีกมื้อหนึ่งนะครับแล้วก็ช่วงเย็นๆนะครับประมาณสัก 5-6 โมงก็ให้อีกครั้งหนึ่ง ครับนี่เป็นบ่อที่แยกออกไปนะครับอันนี้บ่อเมื่อก่อนนี้จะรวมกันอยู่บ่อนี้นะครับ ทั้งหมด แออัดกันมากนะครับ ก็จะแยกออกไปนะครับ ตอนนี้ที่แยกออกไปก็คือแยกออกไปให้มันเป็น2บ่อก่อนนะครับ ยังไม่ได้คัดไซส์นะครับ พอแยกออกไป2บ่อปุ๊บนะครับ หลังจากนั้นก็จะเริ่มคัดไซส์นะครับ ตัวใหญ่ก็จะไปอีกบ่อหนึ่งนะครับ ตัวเล็กก็จะเอาไว้อีกบ่อหนึ่งนะครับ จะทยอยคัดคัดคัดไป นะครับ สังเกตด้วยสายตาก็จะ ทยอยคัดไปนะครับ กับส่วนบ่อนี้ก็จะเห็นนะครับ สังเกตเห็นว่า นะครับยังมีตัวเล็กอยู่นะครับ จะมีไซส์เล็กอยู่นะครับ บ่อนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์เล็กนะครับ เพราะว่าที่ แยกไปก็คือเอาตัวใหญ่ที่ส่วนใหญ่นะครับ ไปอยู่บ่อที่แล้วนะครับ ครับก็จะเห็นด้วยสายตานี้ตามขนาดนะครับ ก็จะ ราคาที่ประมาณตัวละ1 บาท ไซส์เล็กนะครับ ส่วนไซส์โตมาหน่อยนะครับ ส่วนไซส์ที่2ไซส์โตนี้ก็จะประมาณตัวละ2 บาท นะครับ ครับนี่เป็นกบรุ่นแรกนะครับที่ทำการเพาะปีนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคมนะครับ 2564 มาถึงณวันนี้ก็อายุนะครับได้ 51 วันนะครับ 51 วันโดยประมาณ นะครับสำหรับการเพาะเลี้ยงกบสำหรับ ฤดูกาลปีนี้นะครับ อายุช่วงนี้นะครับก็กินอาหารเก่งนะครับ กินอาหารเก่ง ให้อาหารลงไปแป๊บเดียวนะครับ ไม่นานนะครับ แป๊บเดียวก็หมดละนะครับ ก็จะกินอาหารเก่งนะครับสำหรับกบอายุช่วงนี้นะครับ ให้อาหารมื้อหนึ่ง ก็ไม่เยอะนะครับ แต่ว่า วันหนึ่งให้3 มื้อนะครับสำหรับกบ ช่วงนี้นะครับ อาหารนะครับ อาหารก็เป็นอาหารเม็ดนะครับ เป็นอาหารเม็ดเล็กนะครับ เม็ดเล็กเลยที่เราให้ไป นะครับ เพื่อที่จะนะครับให้เหมาะสมกับวัยนะครับ ช่วงวัยของกบนะครับ ครับเราก็นำมาแชร์ประสบการณ์สู่คุณผู้ชมได้ชมกันทางช่องของเรานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมทางช่องของเรานะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ